มาอ่านแล้วนะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกันช่อง Black Box 4.0 นะคะ
อ่ามาอีกแล้ว
เอ๊ะ
ชุดเดิมเอาให้คุ้มครับ
เรา
วันนี้กำลัง
แนะนำตัวเอง
วันนี้เราเมาเยอะไงเวียนเทียนเมาอ่ะก็เมย์นะคะ
โตกำลังโต
Black Box 4.0 ค่ะ
ค่ะ Human and Tech by May ค่ะ
ครับผมทีคุยกันเองกับทีครับ
โอเควันนี้เรามาเมากันต่อนะคะก็จริงๆมันเดียวกันแหละ
อ่าไอ้ตัวนี้แล้วมั้ง
เอสโตเนียแล้ว
ผู้ชมนี่คืออะไร
ผู้ชม ก่อนอื่นเกริ่นนิดนึงเอสโตเนียคือประเทศเกิดใหม่
อืม
อ่า
ไม่เกิดใหม่แหละมันก็เกิดใหม่แหละมันก็เทียบกับประเทศอื่นมันก็ใหม่พอสมควร
ประเทศหลังสงครามเลยมั้งเนอะ
อืม
ประเทศหลังสงคราม
อืม
อืม
ใช่แล้วมันก็มีความเด่นมาก
อ่า
ของประเทศมันแล้วก็ในเรื่องของระบบ
อืม
เทคโนโลยีของประเทศซึ่งพาให้ประเทศที่แร้นแค้นยากจนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่อาจหาญ
ใช่
อืม
เรียกตัวเองว่า startup country
อ่า
อ่าทั้งประเทศนะครับเขาประเทศคือประเทศสตาร์ทอัพ
อ่า อ่าก็คือจะบอกว่าประเทศเนี้ยเขาเป็นประเทศเล็กๆแล้วเมื่อก่อนเขาก็ทะเลาะกับรัสเซียแล้วเขาก็เกิดสงครามนู่นนั่นนู่นนี่แล้วก็คนแก่ๆก็ตายไปวันนี้เขาก็เหลือแต่คนหนุ่มสาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนในเอสโตเนียคนที่เอสโตเนียเนี่ยจะแบบอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณแบบ
ใช่ 35
30เนอะคือรัฐบาลเขาอยู่ประมาณ35
ไม่
อ๋อ
35 36อะไรเงี้ยคือในข่าวปีที่แล้ว2
เออ
ปีนะก็อยู่ประมาณเนี้ยไม่เกิน40อะไรเงี้ย
อื
เออ
ม
หนุ่มๆแน่นๆทั้งนั้น
หนู
<laughs>
พอกลับมาดูการเมืองไทยแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่เจอ
ไม่เอาคุณไม่เอา
เดี๋ยวเราดูที่อายุไง
<laughs> อ๋อ
ว่าแบบว่าเราก็รู้สึกว่า โลกใบนี้มันจะเป็นของคนที่อายุน้อย
เออ ใช
อ่า
ไม่ใช่ของค่นที่อายุเยอะถ้าคุณเอา 60-70 ขึ้นมามันก็ เขาก็จะเห็นโลกในแบบเดิมแบบเก่าคือ
อ่า
อ่า
2.0 3.0 ที่เขาเคยผ่านมา
ใช่ใช่
ใช่
แต่วันนี้
อืม
โลกมันเป็นของมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเยอะของเรื่องอนาคตเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอสโตเนียมันไปไกลหนึ่ง
อืม
อืม
เพราะว่าคนที่บริหารประเทศเนี่ย
อืม
มองยาวไงคือ
ใช
อืม
เขากว่าเขาจะตายอีกหลายปีไงเขาก็
่
เออ
มองยาวๆๆๆไป
แล้วเขาเป็นคนที่สัมผัสเทคโนโลยีจริงๆเขาโตมากับเขาจริง
คือเขา คือเขาไม่ได้แค่มองยาวด้วยนะต้องบอกว่าเขามองยาวแล้วเขามองบนกลยุทธ์ของประเทศว่าประเทศเขาจะเจริญเติบโตยังไงคือคำนี้สำคัญประเทศจะเจริญเติบโตอย่างไรเพราะว่าวันนี้เราไม่อยากพูดถึงประเทศเรานะเราไม่ค่อยมีใคร
ๆใช่ จริง
ข้ามข้ามข้าม
พูด เรา
เซนเซอร์เซนเซอร์
เราเซ็นเซอร์กันไป
แต่จริงๆก็คืออย่างที่น้องเมย์เราบอกอะสุดท้ายแล้วอะมันต้องตั้งเป้าหมายว่าเป้าหมายเป็นตรงไหนแล้วเราค่อยทำค่อยเดินจะรู้ว่าทำอะไร
อ่า
ใช่แต่เราก็จะบอกว่าประเทศจีนก็จะเป็นกลยุทธ์หนึ่ง
อ่า
ประเทศอินเดียก็กลยุทธ์หนึ่ง คนมันพันล้านนะคุณ
อืม
จริง
เขาวางกลยุทธ์หนึ่ง เอสโตเนียคนอยู่เท่าไหร่อะล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออมีทรัพยากรอะไรหรือ
คือ ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องวางกลยุทธ์หนึ่ง
อ่า ใช่
อังกฤษก็ต้องวางอีกกลยุทธ์หนึ่งเรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นเอสโตเนียประเทศเล็กๆที่ไม่มีทรัพยากรที่อยู่หลังสงครามที่มีความอดอยากเขา วางกลยุทธ์อย่างไรให้ประเทศเขาอยู่ดีกินดีและวันนี้เป็นประเทศแถวหน้าที่ใครๆก็อยากไปลงทุน
อืม อ่าใช่เราต้องบอกว่าเอสโตเนียเนาะกลยุทธ์สำคัญของเขาเลยคือการที่เขาอยากจะเป็นสตาร์ทอัพเขาบอกว่าประเทศเขาเป็น startup country นี่แหละ
คือ
อืม
ทำ
ทั้งประเทศสตาร์ทอัพ
เราต้องถามกลับมาว่าเราทำไมต้อง
ใช่
startup country
เพราะว่า เรามองว่าอ่ะหนึ่งสตาร์ทอัพมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ใส่เทคโนโลยีลงไปในประเทศประเทศเหนื่อย
อ่า
เอาทุกประเทศเลยดีกว่าตอนนี้มอง่ประเทศ
ใช
ใช่
ไหนล้าหลังด้านเทคโนโลยีเหมือนประเทศนั้นไม่มีถนน ไม่มีระบบชลประทาน
อืม อ่า
อืม
infrastructure ใหม่แต่ผมเห็นด้วยกับเมย์เลยนะคำว่าเทคโนโลยีผมไม่ได้บอกว่าเป็นดิจิตอลหรือไม่เป็นดิจิตอลนะคำว่าเทคโนโลยีตั้งแต่อดีตหรือโบราณกาลแล้วมันหมายความว่าประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น
ใช่
อ่า
เอาง่ายๆอย่างฟินเทคถามว่าทำไมคนหรือรัฐบาลต่างๆอยากจะใช้ การโอนเงินเนี่ยผ่านระบบ ตัวของคอมพิวเตอร์มากกว่าที่จะใช้แบงก์เพื่อนๆรู้ไหมว่าเฉพาะแบงก์ชาติไทยเนี่ย เฉพาะค่าพิมพ์แบงก์อ่ะและยังไม่รวมค่าขนย้ายไปทั่วประเทศหรือกระจายแบงก์เนี่ยให้ถึงมือคนไทยนะปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับที่ เราต้องเสียภาษีไปเปล่าๆอ่ะ
หมื่นล้านคุณ
เออเลขศูนย์
ซื้อเรือดำน้ำได้กี่ลำ
คุณจะซื้อทำไมจะได้นะ
เราไม่ไปเรื่องนั้นเดี๋ยวแต่คือเราจะบอกอย่างนี้ดีกว่านอกจากประหยัดเงินแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่การที่ไม่ใช้เงินสดเนี่ยจะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นคือการที่ต่อไปทุก transaction ที่เกิดขึ้นในระบบมันจะกลายเป็น Data มันจะกลายเป็นข้อมูลที่สามารถนำมาประมวลผลได้
ใช่ น้องเมย์ก็บอกว่า
โปร่งใส ไง
ข้อมูลเนี่ยมันมีเดิมอยู่แล้วธรรมดามีเดิมอยู่แล้วแต่รูปแบบการเก็บเนี่ยมันไม่เอื้อในการที่จะคำนวณในการรวบรวมในการที่จะเอามาวิเคราะห์ทำให้เกิดประโยชน์
เออ อืม
ใช่แล้วเราจะบอกว่าอ่ะง่ายๆเลยคนจะซื้อยาเสพติดคนจะโกงตังกันคนจะทำอะไรไม่ดีกันคนจะทำเนี้ยคือเขาใช้เงินสดไง
อ่า
อ่า
ฉะนั้นการใช้เงินสดมันจึงเป็นดาบสองคมตอนนี้ประเทศหรูๆทั้งหลายประเทศ <laughs> คือแบบประเทศที่
รู้รู้
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกตัวเองว่าพัฒนา
อ่าพัฒนาแล้ว
เอ
แล้ว
พัฒนาแล้ว
อ
เขาก็มองว่าเขาไม่ชอบเงินสดเยอะนะเวลาที่เราหอบเงินเยอะๆเนี่ยมีปัญหานะ
อ่า จ่ายแบงค์100 ดอลลาร์นี่มองหน้ามีเคืองใช่ไหม
มองหน้านี่คือบัตรวีซ่าใบเดียวเปรี้ยวด้วยทั้งเปรี้ยวได้ทั้งประเทศ
เฮ้ย ทางยุโรปดีกว่า
คือเราจะบอกว่าอย่างเราไปเฮลซิงกิอย่างเงี้ยเราไปฟินแลนด์อย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดเลยเราใช้เงินสดซื้ออย่างเดียวลอตเตอรี่เขาไม่ใช้เขาไม่ยอมให้เราใช้ credit card ซื้อลอตเตอรี่มันถือว่าเป็นหนี้ถูกไหมเออ
เดี๋ยว คุณชอบลุ้นขนาดนั้นเหรอคุณ <laughs> คนไทยก็มีนะ
คือเราแต่ใช้บัตรเดบิตได้นะวีซ่าเดบิตซื้อได้
อ๋อ
อ่ะทีนี้กลับมาดีกว่าว่าเนี่ยคือเราก็ต้องบอกนะว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ของเราคือเรื่องของ globalization นะ
อืม
เออ globalization คืออะไรคือโลกไร้พรมแดนกลับมามองว่าธุรกิจวันนี้เวลาทำธุรกิจอะเรามีพรมแดนกันอยู่แค่ไหนวันนี้ถ้าใครต้องการที่จะเข้ามาทำธุรกิจอะไรบ้านเราก็ง่ายมากเลยใช่ไหมเข้ามาบนแพลตฟอร์มไง
อ่า
เข้ามาบนในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมเราก็ดาวน์โหลดแล้วก็มาใช้ใช่ไหมทีเนี้ยพอ
อืม
การเคลื่อนที่ของธุรกิจอ่ะมันกลายเป็น globalization เรากลับมาที่เอสโตเนียกันว่าการที่เอสโตเนียตั้งตัวเองว่าเป็น startup country และมีผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งออกมาเรียกว่า e-resident มันมีประโยชน์ยังไงกับการที่วันนี้โลกเรามีความเป็น
อืม
globalization มากขึ้น
อืม อ่า
อืม คือ e-residence เนี่ยไม่ได้แปลว่าได้พาสปอร์ตเอสโตเนีย
อืม
e-residence ก็คือได้สิทธิบางอย่างที่เหมือนกับผู้อยู่อาศัยในเอสโตเนีย
หัวใส่
อืม
รวมทั้งเกี่ยวกับการจ่ายภาษีด้วย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราหลอกบอกคนไทยหลายคนเลย แล้วก็หลายๆคนในทั่วโลกเลยหลายๆคนอยากจะไปตั้งบริษัทที่เอสโตเนียเอสโตเนียเรียกตัวเองว่า
อืม
Silicon Valley of Europe
อ่
เอ
โอ้โห
าเท่
มันจะ
ไอ
เลยเท่เลย
ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่จริงๆนะพอคุณพูดถึงแบบโอ้โหทำงานเขาเลยต้องติดต่องานกับรัฐเนี่ยถามว่าในหัวมึงแบบขึ้นมาอะไรเสียเวลา เอกสารเยอะแยะเลยวุ่นวายเหลือเกินคือบางทีผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมเออมีบัตรประชาชนมีใบขับขี่ไหมอ่ะเข้าใจมีใบขับขี่มีบัตรประชาชนไหมฮะไม่ อะไรคือแบบเอ๊ะมีใบขับขี่มันก็ต้องทำบัตรประชาชนมาก่อนไม่ใช่เหรออะไรนี่คือเรารู้สึกถึงความซ้ำซ้อน
บางที่นะคุณไม่บอกชื่อนะ
อืม
ของประเทศไทยเนี่ยแหละนะต้องซีล็อกมาจากบ้านนะแถวนั้นไม่มีเครื่องซีล็อกให้
โอ้
โอ้โห
นะ
เออคือแบบผมก็ไม่รู้คุณก็จะรู้ไหมผมว่า
นี่เมย์อะจะบอกว่าเมย์ก็รู้สึกมี pain point อย่างหนึ่งกับการเสียภาษีรู้ไหมคือเมย์รู้สึกว่าเนี่ยเราอะเสียภาษีให้รัฐเราจ่ายตังค์ให้รัฐนะแต่เราต้องเป็นคนทำเอกสารหมดเลยอะ
เออ เออใช่
คือแบบเหนื่อยอะ
ผมก็จะบอกว่าเมย์นะหนึ่งนะคำว่าเอกสารเมย์อะเราคิดถึงกระดาษถูกไหมกระดาษ มูลค่าเท่าไหร่ต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติเท่าไหร่อย่างที่สองคือเจ้าหน้าที่คนที่มารับเอกสารเราอะเขามีความสามารถมากกว่านั้นทำไมเขาไม่ทำงานที่มีประสิทธิภาพมากกว่านั้นหรือให้เวลาเขาได้พักมากกว่านั้นเวลาที่อยู่ครอบครัวมากกว่านั้นแล้วตัวคนที่มารับบริการเองอะคือแค่ไปแค่ยืนยันตัวตนน่ะคือแบบผ่านเฟซก็ได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้ไหมคือแล้วทำไมเรามีเทคโนโลยีแล้วเรายังต้องเสียเวลาทั้งหนึ่งวันไปหนึ่งคนไม่เท่าไหร่นะครับแต่เพื่อนๆลองไปดูว่าสถานที่ราชการแต่ละที่วันหนึ่งใช้คนกี่คน
อืม
คนไปกี่คน
อืม
65 ล้านคนลองดูสิปีนึงเนี่ยคือแบบ
เออ
คือเราจะบอกว่าที่จริงแล้วว่าสรรพากรเองเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงแหละเขามีการใช้ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยกันมากขึ้นแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราต้องทำเอกสารเองอยู่ดีไงยออกปะต้องแบบ
อืม
อืม
มากรอกนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ดีไง
แล้วเอสโตเนียเห็นตรงนี้
อ่า
แล้วนักธุรกิจต่างๆที่ผู้บริหารต้องเซ็นเอกสารบางอย่างต้องบินไปบินมาเนี่ยคือเวลามีค่าให้อยู่กับลูกกับเมียดีกว่า
อ่า
เขาบอกว่างั้นเขาไม่ต้องไปหน่วยงานราชการดีกว่าเขาไปตั้งเอสโตเนียดีกว่าเขาจะได้ไม่ต้องเดินทางประหยัดเวลาประหยัดมูลค่าเวลาในชีวิตเขาด้วย
คือบนกรณีของเอสโตเนียนะต้องบอกว่าการที่เขามี e-resident เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาส ที่จะสร้างธุรกิจ ที่ไหนก็ได้
อืม
ในโลกนี้เพราะว่าบนระบบของเอสโตเนียเขาเอื้ออำนวยพวก back office ข้างหลังอ่ะมันไม่ต้องใช้ paper อีกแล้วมันใช้ระบบออนไลน์ผ่าน smart card ใช่ไหมคุณ
อ่ายังไงยังไงครั่บ
ใช คือบัตรประชาชนเขาเป็น smart card คล้ายๆประเทศไทยเลยหน้าตาคล้ายๆกัน
อ่า
คือมีชิปอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ <laughs> แล้วแต่ครับคือไม่เหมือนอย่างเงี้ยเหรอ
คือเป็นภาษาอังกฤษไงคุณ
อ๋อ
แล้วก็พอเสร็จแล้วเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำธุรกรรมจะเซ็นเอกสาร
อืม
เราเสียบบัตรลงไปเลยแล้วก็บัตรคือเรามีเครื่องใช่ไหมทุกครั้งที่เราไปทำบัตรเนี่ยเราจะได้เครื่องอ่านการ์ดมา
อืม
เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เลยแล้วเวลาที่เราจะโหวตเลือกตั้ง
อืม
อ่า
เราจะเซ็นเอกสารเราจะทำอะไรเราเสียบการ์ดยืนยันตัวตนบัตรประชาชน
เออ
อ่า
คือเราคือการยืนยันของเรา
ใช่สบายใจอีกนิดนึงก็ถ่ายรูปแคปหน้าจอเราตรงนั้นก็ได้จะได้สบายใจกันทั้งคู่อ่า
แต่เดี๋ยวนะถ้าเราไปสมัคร e-resident ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเลือกตั้งที่เอสโตเนียได้เนอะก็ต้องบอกว่าเพียงแต่ว่าเนี้ยคือประชาชนเอสโตเนียเขาก็มี smart card ของเขาอะ
อ่าใช่
อ่า
ใช่ซึ่งใช้อยู่ระบบเดียวกันเขาอนุญาตบางฟังก์ชันไม่อนุญาตบางฟังก์ชันใช่ไหม
อืม
อืม
ในฝั่งของคนไทยเนี่ยก็อนุญาตบางอย่างเนี่ยเสียภาษี submit เอกสารยืนยันคือคุณไม่ต้องซีต่อเอกสารแล้วไปอำเภออีกต่อไปแล้วว่าคืออันนี้คือเพราะฉะนั้นเอสโตเนียจึงอาถานบอกว่ามาตั้งบริษัทที่เราเถอะ
อืม อ่
อืม
ตัวไม่ต้องมาตอนเปิด
า
อ่า
เออ
ตัวไม่
<laughs> มาเที่ยวสักแป๊บนึงมาชม
มาเที่ยวแป๊บนึงแล้วจบแล้วคุณก็ไม่ต้องมา
เมือง
อ่า
เสียภาษีกับเราเถอะเพราะว่าการเสียภาษีกับเราช่างง่ายดายเหลือเกิน
อ่า
tax rate นี่ต่ำไหมครับประมาณเท่าไหร่พอทราบไหมเอ่ย
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ไม่ได้สูงนะคือเราเคยผ่านตาตัวเลขไม่ได้
อ่า
อืม
เขาก็ต้องทำให้ competitive แหละเพราะว่า
อ่า
อ่า
เขาเอา volume
อ่าโอเค
คือเขาอยากได้เขามีคนอยู่พันล้านกว่าคนรู้สึกแต่เขาอยาก
ระบบพร้อมแล้ว
ได้10 ล้านคน
อ
อ่า
10 ล้านใบอ่ะ
ืม
คนล้านกว่าคนประเทศเขาอยากจะได้บัตรเพราะฉะนั้นเขาเอา volume คุณเขาเอา
อ่
อ่า
ปริมาณแล้วเขาก็เอาบริษัท
า
อ่า
เขาไม่ได้เอาคนคือคนจะไปเอสโตเนียมันลำบากการที่เป็นมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยเวลาจะทำงานอิสระแต่ละประเทศเนี่ยเวลารับเงินลำบากแล้วเป็นบริษัทเนี่ยมันตั้งที่ไหนก็ได้ไง
อ่าใช่
อืมแล้วคือของเอสโตเนียเนี่ยต้องบอกว่าที่จริงอ่ะเปิดคือเวลาเปิดคุณเปิดบริษัทคุณต้องเปิดธนาคารด้วยใช่ไหม
อ่าใช้บูแบงค์
อ่ะแล้วทีเนี้ยเอสโตเนียคือจะบอกว่าที่จริงอ่ะเปิดธนาคารบัญชีธนาคารที่เอสโตเนียก็ไม่ได้ง่ายแต่มันมีทางเลือกมากกว่านั้นคือคุณไม่ต้องไปเปิดธนาคารที่เอสคุณไม่ต้องไปเปิดบัญชีที่เอสโตเนียก็ได้คุณแค่ใช้บริการฟินเทคที่เขาแนะนำอ่ะ
อืม อ่าเชื่อมโยง
คืออย่างนี้ ทำไมเราต้องมีบัญชีธนาคารด้วย
อ่า
มันเอาไว้เก็บตังค์ใช่ปะ
อ่า
แต่ไม่เก็บตังค์ในธนาคารได้ปะ
ได้เดี๋ยวนี้ e-wallet เยอะแยะ
อ่า เออ
ได้ไงแล้วก็มันมีบริการที่เก็บเงินให้เราโดยที่มันไม่ได้เรียกว่าธนาคาร
อ่า
เหตุผลก็คือทำไมเราจำเป็นต้องใช้บัญชีธนาคารจริงๆหรอถ้าวันนี้เรามีที่เก็บเงิน
อืม
แล้วมันสามารถทำอะไรบางอย่างให้เราได้ด้วยง่ายสะดวก
อืม
ลงบัญชีกองทุนรวมให้เราได้ด้วยสมมุติอย่าง
อ่
<laughs>
เงี้ยคือมันมีฟินเทคหลายที่ที่ลงบริหารกองทุนให้เราด้วยอะไร
า ลงทุนได้ใช่เชื่อมต่อ
เออ
ให้เราด้วย
กับ wallet
แล้วก็โอนเงินมาให้เราง่ายด้วยอย่างเงี้ย
คือที่จริงบนธนาคารเราก็ต้องมาตั้งคำถามว่าวันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะธนาคารจะต้องนำเสนอผลิตภัณฑ์อะไรให้กับลูกค้า
อืม
ลูกค้าเนี่ยมาใช้งานธนาคารเนี่ยเพราะอะไร
อืม
อ่า
อ่ามันต้องกลับมาให้ความหมายตรงนี้สำ
จริง
คือความหมายตรงนี้สำคัญนะเพราะมันคือ business model อ่ะเพราะเราจะบอกว่า
อืม
business model ใหม่ถามว่าลูกค้าต้องการอะไรบนธนาคารเขาต้องการผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างเขาต้องการ solution ต้องการความ อย่างเงี้ยเปิดบัญชีอย่างเงี้ยคำถามคือถ้าเขาจะต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารเขาไม่เปิดไปเปิดที่ธนาคารได้ไหมเขาไปเปิดที่อื่นโดยที่ไม่ต้องเดินทางได้ไหม
อืม อ่าไปที่บ้านเออ
อ่าอย่างเงี้ย
เพราะเขาแค่ต้องการจะรับเงินไง
เออ
ใช่
ชื่อธนาคารสำหรับคนต่างประเทศสมมติไทยพาณิชย์อย่างเงี้ยมันสำคัญอะไรกับคนฝรั่งเศสคือคนต่างประเทศมามันไม่แคร์นะหรือว่า
เออ ก็ไม่จำเป็น
เออ
ราคาอะไรก็ได้
ชื่อ ธนาคารอะไรก็ได้ขอให้รับเงินได้ก็พอแล้ว
เออ
ใช่
ใช่ไหมอืม
เออ
แต่ผมเห็นชัดเจนในประเทศเอสโตเนียนะเพิ่งนึกออกเมื่อกี้เองคือหลายๆประเทศอยากได้ประชากรที่มีคุณภาพถูกไหมการที่เอสโตเนียเนี่ยวาง position ตัวเองอย่างนั้นนะเห็นเลยนะหนึ่งเลยคนที่จะทำธุรกิจระหว่างประเทศได้มีกี่คนเขาต้องการ10
อืม
ล้านนั่นหมายความว่าคนที่จะใช้บริการเขาได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีคุณภาพระดับค่อนข้างสูงมากในโลกแล้วนะ
อืม นี่คุณเราจะบอกว่าเขามีแบบเป็นโรงเรียนเป็นบ่มเพาะสอนทำ StartUp เลยนะคุณ
เออส่งลูกมาเรียนนะ
มีลูกก่อนสิคะคุณ
เอาโอเค
เออ
ถ้าจะไม่มี
คือแบบสอน pitching อ่ะสอนว่าเฮ้ยคุณจะทำ
เออ
StartUp อะไรดีอะไรจะมีมูลค่าแล้วเวลาคุณจะไปนำเสนอ VC Venture Capital เพื่อให้ได้เงินกลับมาลงทุนในบริษัทของคุณอ่ะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแบบเอา
อืม
VC มาด้วยอย่างเงี้ยมาดูเด็กของเขาว่าเอ้ยเด็กเขามีการทำธุรกิจอันนั้นอันนี้นะมีใครสนใจจะลงทุน
อืม
อืมคือเขาตั้งใจจริงๆที่เขาจะเป็นซิลิคอนวัลเลย์
ใช่
อ่า
คือซิลิคอนวัลเลย์มันก็เติบโตมาแบบนี้แหละเกิดจากเด็กรุ่นใหม่ drop out อะไรเงี้ยไม่เรียนหนังสือคือไม่ใช่ไม่เรียนหนังสือเอาใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่เก่ง
เก่งเก่งเกินกว่าที่จะเรียนเออ คุณพูดอย่างนั้นสิเรียนสำคัญ
เด็กรุ่นใหม่แล้วก็มีไอเดียแล้วก็มีพลังรุนแรงแล้วก็กลับมาทำอะไรบางอย่างบนไอทีบนเทคโนโลยีแล้วก็เติบโต
อ่า อืม อ่า
อืม
นั่นแหละเขาก็อยากจะทำสิ่งนี้ในเอสโตเนีย
โอเค
เออ
พอเห็นภาพพอเห็นเส้นทางที่ประเทศเจริญผมเห็นแล้วว่าน่าจะพัฒนามากคือเขามีคนน้อยเขารู้เขาใช้เทคโนโลยีแหละมาทดแทนส่วนคนน้อย
อืม
เกิดประสิทธิภาพกับคนให้มากที่สุดรับรองลูกค้าที่มีเขาเรียกไง มีคุณสมบัติที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศมันมีแนวโน้มเติบโตมากและที่สำคัญที่เมย์บอกนะครับผมเชื่อจริงๆนะว่าในโลกต่อไปเนี่ยรูปแบบการเรียนก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน
อืม เปลี่ยนเยอะ
มันไม่ใช่คนที่มีอายุเยอะจะเก่งนะมันขึ้นอยู่กับว่าใครสนใจอะไรมากกว่าไม่ใช่แค่เด็กอายุน้อยจะเก่งผมเชื่อว่าคนอายุ40 50ถ้าตั้งใจเรียนก็เก่งได้เหมือนกันนะ
อ่าที่จริงอาจจะบอกว่าคนอายุเยอะๆอ่ะเก่งได้ง่ายด้วยนะเ
อืม
ใช่
พราะคนอายุเยอะๆมีประสบการณ์เขาเห็นอะไรมาเยอะ
อืม
มุมมองโอกาส
ใช่
อืม
เออแล้วเติมเข้าไปสักหน่อยเขาจะเริ่มเห็นอะไรที่เป็นภาพที่แบบกว้างมากขึ้น
อืม
บนความสามารถของเทคโนโลยีที่มันเข้ามาแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง
อืม
อืม
คือจะบอกว่ามันก็มีความได้เปรียบของคนอายุเยอะ มันจะมีใจที่แบบเผชิญโลกมาแล้ว
อืม
มันโดนร้อนโดนห่นาวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช
เออ
รู้สึกว่าตรงนั้นมันก็ยังได้เปรียบกว่าเด็กแหละ
เออ
เออแล้วฝ้าของเด็กมันก็มีความคิดสร้างสรรค์ความไม่ติดกรอบความอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าต่อไปโลกใบใหม่จะเป็นโลกของการผสมผสาน
อืม
อืม
เออ
ก็เชื่อว่าไม่มีข้ออ้างแล้วนะว่าเอาอายุเยอะอายุน้อยนะจะเรียนหรือไม่เรียนแค่นั้นเองโลกมันไม่ได้มีทางเลือกให้เรามากและคนที่เลือกก็คือตัวเราเองนั่นแหละ
อืม อืม เออ
อืม
โอเคก็วันนี้เราเท่านี้ก่อนรอบหน้านะคะเรายังเวียนเทียนกันอยู่ค่ะ เราจะไป
<laughs> อาจารย์ครับคืนดีกว่าครับวนได้เออมันดูแบบว่า
เรายังวนเวียนกันอยู่ค่ะ
มาคะใช่ไหม
เออเรายังวนเวียนกันอยู่
เรียนจะไหวมาคะใช่ไหม
เออ ก็จะไปที่ช่อง
นะ
Human and Tech นะ
เอ
ได้ครับเราจะ
จ๊ะ
จ้า
เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดี
อืม ค่
โอเคค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ